งานที่ถูกต้องดีงามที่พระพุทธเจ้าประทานให้เรียบร้อยแล้วนั่นคืองานอะไรงานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่คืองานของธรรมเพื่อแก้กิเลสโดยแท้ ไม่มาสนใจให้พากันสนใจ งานเหล่านั้นเป็นงานเรื่องโลกไปเลย ตั้งแต่เราทำกระต๊อบเล็กๆหรือที่พักแคร่เล็กๆเท่านั้นเราไปเที่ยวกรรมฐานวันนี้ทำแคร่เล็กๆยังไม่เสร็จมันยังเป็นกังวลพิจารณาสิ เราทำแคร่เล็กๆเท่านั้นยังไม่เสร็จยังเป็นกังวล จนกระทั่งแคร่เล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วที่นี่ก็สะดวกเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอันนี้ยิ่งเราจะไปก่อสร้างมากมายไม่ใช่แคร่ใช่เคออะไรซึ่งเป็นประหนึ่งว่าเป็นหอปราสาทราชมณเฑียรของพระเทวทัตที่อยู่กันนั่นนะ แล้วมาแข่งทำแล้วทำเลยไม่มีเหลือมีตั้งแต่วัตถุเต็มวัดเต็มวามรรคผลนิพพานที่พระเจ้าประทานให้สอนมันไม่ดูไม่เห็นเพราะมันไม่สนใจปฏิบัติภาวนาสนใจตั้งแต่ด้านวัตถุสร้างนั่นสร้างนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวายนี่ไม่ใช่ทางของศาสดามีในตำรับตำราพระองค์ไม่ทรงชมเชย ตั้งแต่เวลาไปอยู่สอนพระที่ออกไปเที่ยวกรรมฐานท่านสอนทางเอาออกไปให้หาที่สงบสงัดนั่นท่านออกท่านสอนว่าอย่างนั้น ไปที่ไหนถ้ามีการก่อสร้างวัดใดที่มีการก่อสร้างนั่นแสดงว่าก่อสร้างจะมีอยู่บ้างไม่มากแต่ก็มีพระองค์จึงได้สอนไว้ว่าถ้ามีการก่อสร้างอย่าเข้าไปท่านบอกงั้นนะถ้าวัดใดมีการก่อสร้างอย่าเข้าไปในสถานที่นั้น แล้วไปสถานอย่าไปพัก ที่ทางสามแพร่งสี่แพร่งนั่น แล้วอย่าไปพักที่ทางท่าน้ำทางขึ้นทางลงของผู้คนหญิงชายแม้ที่สุดต้นไม้ที่ ทรงดอกทรงผลพวกแร้งพวกกาพวกนกทั้งหลายมามากินมันก็สร้างความวุ่นวายให้อย่าไปอยู่ในสถานที่นั่นให้ไปอยู่ในที่สงบงบเงียบบำเพ็ญสมณธรรมให้สืบต่อกันเถอะกันแล้วมรรคผลนิพพานจะประกาศจ้าขึ้นภายในใจของผู้ต้องการมรรคผลนิพพานด้วยการปฏิบัติตนเพื่อความสงบร่มเย็นนั่นแหละนั่นพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนั้น เดี๋ยวนี้มันขัดกันนะนะ ศาสนธรรมคืออะไรมันไม่มีศาสนธรรมก็ต้องไปดูกุฏิวิหารศาลาโรงธรรมสิ่งก่อสร้างและสิ่งปนปลือทั้งหลายมีดีไม่ดีมีลายคามประดับประดาตกแต่งสวยงามบ้างเหมือนบ้าเนี่ยผ้าหัวโลนๆนะมันเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้มันศาสนาที่ไหนอันนั้นมันเรื่องของเทวทัตแฝงเข้ามาในธรรมมาเหยียบย่ำทำลายธรรมถือเป็นเรื่องโออาฟู่ฟ้าเหนือธรรมไปซะแล้วไม่รู้ตัว นี่แหละมันน่าทุเรศนะธรรมพระพุทธเจ้ามีอยู่สอนไว้ทุกแง่ทุกมุมถ้าดูตามนี้แล้วมันจะไปทำได้ลงคอไงทำอย่างนั้นถ้าไม่ฝืนพระพุทธเจ้า <coughs> เพราะงั้นพวกเราอย่าเป็นผู้มีงานมากอืม <coughs> ท่านแสดงไว้ในกรณีเมตตาสูตรก็ยังบอก อืม นั่นก็เห็นอยู่แล้วให้มีเป็นผู้มีธุระน้อยมีภาระน้อยให้เป็นผู้เลี้ยงง่ายอย่าเป็นผู้มีทิฏฐิมานะบอกนอนสอนง่ายเนี่ยในกรณีเมตสูตรท่านก็สอนไว้อย่างนั้นให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติอยู่ที่ไหนสติเป็นสำคัญอย่าเผลอสติถ้าผู้ต้องการมรรคผลนิพพานเข้ามาครองในหัวใจแล้วสติเป็นสำคัญมากทีเดียว